ผู้ชายข้ามเพศคนแรกของโลก ก็มาสารภาพกับภรรยาจริง ๆ ว่าฉันน่ะรู้ตัวแล้วว่าฉันชอบผู้ชาย ซึ่งภรรยาก็มีความรู้สึกว่าตกใจเล็กน้อยนะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยภรรยาก็เหมือน support ว่าแบบสามีฉันชอบผู้ชายไม่เป็นไร ยังไงฉันก็คงจะดูแลเธอในฐานะเพื่อนหรือ soulmate ที่อยู่ด้วยกันเมธยาเคยดูเรื่อง The Danish Girl ไหม
เคยดูค่ะ
เป็นภาพยนตร์ในปี 2015 ภาพยนตร์เรื่องนี้โด่งดังมาก เพราะว่ามันเล่าถึงเรื่องของผู้ชายคนแรกที่ผ่าตัดอวัยวะของตัวเอง และแปลงเป็นผู้หญิงเป็นคนแรกเลยทีนี้จะมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง
อืม อืม
อันนี้เป็นภาพยนตร์ที่ทำจากเรื่องจริง นักแสดงนำเนี่ยก็คือเอ็ดดี้เรดเมนเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้เล่นเป็นลิลลี่เอลบี้ซึ่งลิลลี่เอลบี้เนี่ยเขาได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจอร์ดากอตลีฟซึ่งเจอร์ดากอตลีฟเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องศิลปะเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน โดยตอนนั้นเนี่ยเขายังเด็กมากอายุ 22 กับ 19 ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาสักระยะหนึ่งจนกระทั่งลิลลี่เอลบี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มอยากที่จะมีใช้ชีวิตแบบผู้หญิงบ้าง แต่ว่าเท่าที่อ่านดูเนี่ยมันมีสถานการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่คิดว่าน่าจะส่งผลที่ทำให้ลิลลี่เอลบี้เนี่ยรู้สึกตัวว่าฉันชอบผู้ชาย ก็คือตอนนั้นเนี่ยคือแฟนของเขาเนี่ยเจอร์ดากอตลีฟเนี่ยให้เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิง เพื่อที่จะได้วาดภาพสามีตัวเองในเวอร์ชันที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยลิลลี่เอลบี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากใช้ชีวิตแบบผู้หญิงดูบ้างลิลลี่เอลบี้ก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงทุกวันเลย แต่ยังมีภรรยาอยู่นะ ยังคบกับภรรยาอยู่จนกระทั่งลิลลี่เอลบี้ก็มาสารภาพกับภรรยาจริง ๆ ว่าฉันน่ะรู้ตัวแล้วว่าฉันชอบผู้ชาย ซึ่งภรรยาก็มีความรู้สึกว่าตกใจเล็กน้อยนะจากในหนังนะเท่าที่จำได้
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยภรรยาก็เหมือน support ว่าแบบสามีฉันชอบผู้ชายไม่เป็นไร ยังไงฉันก็คงจะดูแลเธอในฐานะเพื่อนหรือ soulmate ที่อยู่ด้วยกันเอลบี้เนี่ยก็พยายามที่จะศึกษาว่าเอ้ยถ้าฉันอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยฉันจะต้องทำยังไง จนกระทั่งเอลบี้เนี่ยได้ไปพบกับดรแมกนัสนะครับที่คลินิก German Institute for Sexual Science ที่เบอร์ลินในเยอรมนี ซึ่งดรแมกนัสเนี่ยเป็นคนผ่าตัดแปลงเพศให้กับลิลลี่เอลบี้ซึ่งการผ่าตัดครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การผ่าตัดครั้งเดียว สมัยก่อนเนาะมันไม่เหมือนสมัยปัจจุบัน
อืม
มันจะต้องผ่าตัดอีกหลาย ๆ ครั้งจนกระทั่งเอลบี้เนี่ยก็ได้มีการผ่าตัดอีกถึง 3 ครั้งด้วยกัน เนื่องจากการแพทย์สมัยก่อนมันไม่เหมือนการแพทย์สมัยปัจจุบัน พอเอลบี้เนี่ยได้รับการผ่าตัดก็มีปัญหาสุขภาพเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเอลบี้ก็เสียชีวิตลง
อืม
และนี่เป็นเรื่องราวของผู้ชายข้ามเพศคนแรกของโลก
จารย์จะไปเรียนกันยาแล้วค่ะ IELTS ไม่ถึงสักทีสอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไงได้บ้างอะคะ
ที่ BAC ครับ British Academic Center เราทำหลักสูตร Joint Master Program ไม่ใช้ IELTS เรียนป.โทต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์ เราทำมาแล้ว 10 ปี มีทั้งหมด 25 รุ่น นักเรียน alumni กว่าพันคน หลักสูตรนี้นะครับ Joint Master เรียนป.โทที่ไทยก่อนเพียง 3 เดือนเท่านั้น
Wow.
4 วิชา พอเสร็จปั๊บ transfer credit ไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์อีก 8-9 เดือนจบที่สำคัญย้ำนะครับ ไม่ใช้ IELTS ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่าสมัครเลยครับ
เยี่ยม
แล้วหน่อยที่อยากฟัง